Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1005 อัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายที่ทรงพลัง อัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายเคยเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากแต่หลังจากบ่มเพาะร่างกายปีศาจที่แท้จริงที่ไม่ถูกทำลายโดยหมื่นกันปาและความทุกข์ยากแม้เพียงระดับ 50 ความทุกข์ยากเขาก็บรรลุความก้าวหน้าที่ไม่น้อยหน้าใคร ที่กล่าวว่าแม้ว่าจะมีความยากลำบากเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็อยู่ในระดับเดียวกับหยางฉีเท่านั้นแม้ว่านั่นอาจดูแปลกแต่สำหรับหยางฉีเหตุผลที่ชัดเจนการผสมผสานระหว่างเทคนิคกับความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างอเวจีนำไปสู่พลังเทพที่เหนือกว่าสิ่งที่ผู้ฝึกฝนธรรมดาจะบรรลุได้ ในความเป็นจริงแม้แต่ผู้สร้างเทคนิคทั้งสองก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาได้รับการฝึกฝนร่วมกัน หยางฉีกำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใครอย่างแท้จริงสำหรับตัวเขาเอง อัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายหายใจออกและกระแสไฟก็ปรากฏขึ้นห่อหุ้มร่างกายของเขาด้วยรูปแบบค่ายกลที่ซับซ้อนก่อนที่จะกลายเป็นกระแสที่มีลักษณะคล้ายเส้นด้ายที่เข้าสู่รูขุมขนของเขา หลังจากกระบวนการเสร็จสิ้นขนสีดำค่อยๆงอกออกมาปกคลุมร่างกายของเขาแต่ละเส้นทำจากเปลวเพลิงทมิฬของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้ยิ่งใหญ่ เปลวเพลิงทมิฬของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้ยิ่งใหญ่นั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อจนสามารถเผาไม่เกือบทุกสิ่งที่มีอยู่ให้กลายเป็นความว่างเปล่าและใครก็ตามที่ทำงานกับมันต้องระวังให้มาก แต่ที่นี่กลายเป็นขนนุ่มเป็นมันใครบางคนต้องไปถึงระดับไหนจึงจะทำให้เปลวเพลิงทำเช่นนั้นได้ แม้แต่หยางฉีก็ไม่รู้คำตอบสำหรับคำถามนั้น แต่เขารู้ว่ามันเป็นตัวแทนของพลังอันเหลือเชื่อและเมื่อมันถูกปลดปล่อยออกมาศัตรูส่วนใหญ่จะพบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบเลี่ยงด้วยชุดขนที่ประกอบขึ้นจากเปลวเพลิงทมิฬของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้ยิ่งใหญ่ทำให้อัครสาวกเทพเจ้าชั่วร้ายมีการป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนและความพยายามเพียงเล็กน้อยในส่วนของเขาอาจทำให้ขนสัตว์ถูกใช้ในการโจมตีทำลายล้างได้ ในความเป็นจริงแม้แต่เส้นเดียวก็สามารถฟาดออกมาและบีบคอคู่ต่อสู้ให้ตายได้ หยางฉีมองเขาขึ้นและลงและรู้ว่าถ้าเขาต้องต่อสู้กับเขาเขาอาจจะแพ้ ฉีก ทันใดนั้นอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็โจมตีหยางฉีด้วยฝ่ามือส่งเขาบินถอยหลังเขาจ้องเขม็งและพูดว่าเจ้าใช้สมบัติบางอย่างเพื่อพยายามเอาชนะข้าน่าเศร้าสำหรับเจ้าข้าดูดกลืนพลังของเจ้าไปมากและตอนนี้ทักษะพลังปราณของข้าก้าวหน้าไปแล้ว ตอนนี้ข้ารู้วิธีเอาชนะร่างกายปีศาจที่แท้จริงที่ไม่ถูกทำลายโดยหมื่นกันปาและความทุกข์ยากและไม่มีใครจะกระโจนเข้ามาช่วยเจ้า หยางฉีบังคับตัวเองให้กระอักเลือดออกมาจากนั้นเขาก็ตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าเจ้าอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนมากอัครสาวกเทพผู้ชั่วร้าย เทคนิคของข้าทำลายจิตสำนึกของเจ้าอย่างแน่นอน ดังนั้นแม้ว่าภายนอกเจ้าจะดูแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วเจ้าอ่อนแอมาเลยมารวมพลังแล้วแยกตัวออกจากที่นี่กันเถอะเลิกพยายามกลืนกินข้าเสียที พวกเขากำลังทำการแสดงค่อนข้างดี ฮึมข้ามีเทคนิคที่น่าทึ่งยิ่งกว่าที่ข้าสามารถใช้ได้ข้าจะฟื้นฟูพลังของข้าแล้วเจ้าก็ตาย บูมบูมบูม ขณะที่ทั้งสองคนกำลังแสดงอยู่นั้นจู่ๆก็มีร่างแปดร่างโผล่เข้ามาในห้องขังแน่นอนว่าเป็นผู้ควบคุมรุ่นเยาว์ภายใต้ความรู้สึกที่ว่าอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายและหยางฉีได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เขายิ้มและพูดว่าเจ้าสองคนสู้กันจนตัวตายในคุกใช่ไหม มาทำอะไรที่นี่หัวหน้าผู้ควบคุมหยางฉีกล่าวใบหน้าของเขาดูตกใจ โอ้ไม่มีอะไรเห็นได้ชัดว่าอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายได้เอาชนะทักษะพลังปราณของเจ้าดูเหมือนว่าแผนการของข้าจะเป็นไปตามที่ข้าวางแผนไว้คิดว่าอย่างไร ตอนนี้เราไม่หยิ่งแล้วใช่ไหมที่กล่าวว่าข้าประทับใจที่เจ้าเล่นอัครสาวกเทพเจ้าไรชั่วร้ายได้ดูเหมือนว่าเจ้าได้ประโยชน์จากเขาเช่นกันไม่ต้องกังวลข้าจะหลอมรวมเจ้าอย่างสมบูรณ์และสมบูรณ์ จากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้าและคว้าหยางฉีราวกับว่าจะพาเขาไป พวกเจ้าที่เหลือช่วยด้วยถึงเวลาลงมือเมื่อเขาอ่อนแอและหลอมรวมอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายด้วยเรียกรูปแบบค่ายกลและปิดผนึกพวกเขาทั้งสอง ครับท่าน ทุกคนกระโจนเข้าสู่การกระทำสมบัติและรูปแบบค่ายกลเทพเจ้าปรากฏขึ้นรอบๆอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายในเวลาเดียวกันโซ่ที่มัดตัวเขาเริ่มเปล่งแสงเจิดจ้าขณะที่คาถาป้องกันที่สร้างไว้ในห้องขังถูกเปิดใช้งาน อย่างไรก็ตามทันใดนั้นอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็สะบัดหน้ากลับหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและตะโกนว่าเจ้าโง่ บูมบูมบูม โซ่ระเบิดทั้งหมด ในชั่วพริบตาขนของเปลวเพลิงทมิฬของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้ยิ่งใหญ่เริ่มเปล่งแสงพร่างพราวจากนั้นแทงเข้าใส่ผู้ควบคุมทั้ง7ปีศาจผีและเพื่อนร่วมชาติของเขาต่างก็เป็นปรมาจารย์ที่ทรงพลังและแม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายแต่พวกเขาก็น่าจะสามารถต่อสู้ได้อย่างน้อย 2-3 วัน แต่ตอนนี้ไม่สำคัญหรอกว่าพวกเขาจะทุ่มพลังเวทป้องกันสมบัติหรือพลังแห่งจักรวรรดิอะไรออกไปมันจะไม่มีอะไรได้ผล ย้อนกลับไปเมื่อเปลวเพลิงทมิฬของเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในรูปของมังกรดำมันก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้น้อยกว่ามากในตอนนี้เมื่อมันเหมือนเข็มพราว ผู้ควบคุมที่ทรงพลังทั้ง7ถูกกระแทกกับพื้นทันทีพลังปราณของพวกเขาจางหายไปขณะที่พวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัสในความเป็นจริงพวกเขาได้สูญเสียความเป็นเทพและห้วงจิตสำนึกที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วเจตจำนงของพวกเขากำลังจางหายไปและแก่นแท้ของพวกเขาถูกดูดเข้าไปในเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวนระ ไม่นานพวกเขาก็ตาย อะไรผู้ควบคุมรุ่นเยาว์ตะโกนด้วยความตกใจและหวาดกลัวในตอนแรกเขาสงสัยว่าเขากำลังฝันอยู่หรือเปล่าแต่เขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วมันไม่ดี เขาจับมือหยางฉีไว้เขาหันหลังหนีโชคไม่ดีสำหรับเขามือของอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายหลุดออกไปและคล้องเขาไว้โดยที่เจ้าไม่รู้ตัวข้าดูดซับเทคนิคและพลังปราณทั้งหมดของเขาไปแล้วและข้าได้เริ่มบ่มเพาะร่างกายปีศาจที่แท้จริงที่ไม่ถูกทำลายโดยหมื่นกันปาและความทุกข์ยากแล้ว อัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายปล่อยพลังใส่หัวหน้าผู้ควบคุมรุ่นเยาว์และฆ่าเขาทันทีจากนั้นเขาก็ค้นหาเขาอย่างรวดเร็วและพูดอย่างตื่นเต้นว่าท่านผู้นำเขามีหินสามชีวิต จริงหรือให้ข้าดูด้วยวิธีนี้ร่างกายเนื้อหนังของข้าจะทำงานได้ยากน้อยลงมาก เขาส่งหินเข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลกพร้อมกับศพของผู้ควบคุมทั้ง8ไปกันเถอะอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายโบกมือของเขาและหายตัวไปพร้อมกับหุ่นเชิดที่สร้างขึ้นล่าสุดกว่า20ตัวในคุก เช่นเดียวกับหัวหน้าผู้ควบคุมที่ถูกฆ่าตายและอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายก็หนีไปได้ ต่อมาเมื่อผู้ควบคุมคนอื่นๆของเส้นทางโบราณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะโยนความผิดทั้งหมดให้กับอัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายและไม่คิดที่จะตรวจสอบนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ หลังจากที่พวกเขากลับมาที่แผนผังราชันหมื่นโลกและทุกอย่างได้รับการยืนยันว่าประสบความสำเร็จหยางฉีก็หัวเราะอย่างเต็มที่ตอนนี้ข้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งใดแล้วและสามารถมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนนิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ให้เป็นองค์กรที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้ว่าข้าจะเกลียดที่จะปล่อยให้คลังสมบัติเต็มร่างโคลนช่วยตรวจสอบหน่อยว่าประตูสู่เทพเจ้าใช้งานได้จริงหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นบางทีข้าควรเสี่ยงที่จะผ่านมันไป แน่นอน ร่างโคลนเปิดใช้งานการก่อตัวบางอย่างในแผนผังราชันหมื่นโลกและพวกมันเชื่อมต่อกับตำแหน่งที่พวกเขาได้เรียนรู้ขอบคุณหยวนตงชิงภายในชั่วพริบตา สำนักงานใหญ่ของผู้ควบคุมนั้นใหญ่โตแต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะอยู่ในระยะตัวอ่อนและเคลื่อนไหวและเติบโตอย่างต่อเนื่องหยางฉีไม่สนใจที่จะสำรวจมัน แต่โชคดีที่ร่างโคลนสามารถใช้ระบบระบุตำแหน่งระดับเทพเจ้าเพื่อล็อกตำแหน่งเฉพาะของคลังสมบัติได้อย่างง่ายดาย ข้างในมีประตูขนาดมหึมาจริงๆดูเหมือนแกะสลักจากหินและปกคลุมไปด้วยร่องรอยแห่งอายุหมอกจางๆล้อมรอบมันและเมื่อมองเข้าไปในประตูดูเหมือนว่าจะยืดออกไปตลอดกาล บนขั้นบันไดที่นำไปสู่ประตูมีชายชราหลายคนซึ่งผมและเครายาวและชี้ฟูจนดูเหมือนมีผ้าห่มคลุมกายอยู่ทั้งกลุ่มนั่งหลับตาทำราวกับว่าพวกเขาล่วงลับไปแล้วในสมาธิ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นผู้จับเวลาเก่าที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลสมบัติที่นั่น ทันใดนั้นผู้เฒ่าสองสามคนก็ลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆราวกับว่าพวกเขาสัมผัสได้ว่าถูกจับตามอง ร่างโคลนได้หยุดการสร้างคาถาอย่างรวดเร็วพวกเขาไม่อิดโรยดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเข้าไปในคลังสมบัตินั่นไม่ได้แล้วผู้คุมเหล่านั้นเป็นปรมาจารย์ที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งข้าว่าเป็นไปได้สูงว่าพวกเขาทั้งหมดจะอยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลาง ระดับที่น่าสะพรึงกลัวปานกลางเจ้านิกายกล่าวด้วยความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดคนแบบนั้นสามารถอยู่รอดในโลกเทพเจ้าได้การเข้าถึงเจตจำนงของระดับนั้นเป็นเรื่องยากมากพวกมันต้องมีเกล็ดพลังจิตตั้งแต่100ขึ้นไป ข้าแน่ใจร่างโคลนกล่าวเราไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ในตอนนี้นั่นเป็นสิ่งที่ชัดเจนมาก อย่างไรก็ตามถ้าข้าสามารถผลักดันระดับพลังจิตของข้าให้เกิน100เราอาจมีโอกาสแอบเข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลกสำหรับตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการกลับไปที่นิกายเจตจำนงสวนสำแดงฤทธิ์ เราจะทำอย่างไรกับศพของผู้ควบคุมรุ่นเยาว์ผู้นำนิกายถามในที่สุดพวกผู้ควบคุมจะรู้ว่าเขาหายไปและถ้าพวกเขาพบว่าเราต้องรับผิดชอบในการฆ่าเขามันอาจก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ได้นอกจากนี้คำพูดของการหลบหนีของหยางฉีก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน ไม่ต้องกังวลร่างโคลนตอบคำพูดไม่เคยแพร่กระจายออกไปว่าหัวหน้าผู้ควบคุมรับตัวหยางฉีมีเพียงปรมาจารย์ทั้ง7เท่านั้นที่รู้และตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็ตายไปแล้วและเราสามารถให้อัครสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายโยนความผิดให้กับองค์กรที่มีอำนาจอื่นได้ ตัวอย่างเช่นนิกายการลงโทษนอกจากนี้โปรดจำไว้ว่าหยางฉีกำลังจะเป็นเจ้าสำนักรุ่นเยาว์ดังนั้นไม่มีทางที่เขาจะล้มนิกายได้ที่จริงข้าต้องเตรียมงานเลี้ยงเพื่อประกาศนัดของเขา ตอนที่ 1006 เจ้านิกายหนุ่ม 1,000 ปีผ่านไปภายในแผนผังราชันหมื่นโลกในช่วงเวลานั้นหยางฉีได้ฝึกฝนศาสตร์แห่งพลังปราณของเขาจนถึงระดับที่เหลือเชื่อเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ฐานการบ่มเพาะของเขาแต่จิตใจของเขาในที่สุดมันก็อยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบแต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ก่อนหน้านี้เขาเคยคิดที่จะทำเช่นนี้เพื่อจัดการกับสาวกเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายแต่หลังจากที่สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเขาตัดสินใจที่จะรอและใช้ความทุกข์ยากที่จะส่งผลในช่วงเวลาวิกฤต สำหรับตอนนี้เขามั่นใจว่าแม้ว่าเขาจะขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายและกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เขาก็ยังไม่สามารถก้าวผ่านไปสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้มีทางเดียวเท่านั้นที่เขาจะประสบความสำเร็จได้นั่นคือการได้หยกมหาตมะมา แม้ว่า 1,000 ปีจะผ่านไปภายในแผนผังราชันหมื่นโลกแต่เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วันในโลกภายนอกหลังจากที่หยางฉีและพรรคพวกของเขาเสร็จสิ้นการบ่มเพาะแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็กลับไปที่นิกายเจตจำนงสวรรค์สำแดงฤทธิ์ ดิงดงดิงดง ทันทีที่พวกเขามาถึงระฆังก็ดังขึ้นเรียกหัวหน้าผู้อาวุโสมาประชุมกันขนาดของการประชุมใหญ่กว่าครั้งก่อนมากเนื่องจากหน่วยงานจำนวนมากที่ปกติจะปลีกตัวมาล้วนมาถึง และนั่นเป็นเพราะสิ่งที่สำคัญมากกำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าหลายคนสงสัยว่าเหตุใดเจ้าสำนักจึงเรียกประชุมเช่นนี้อย่างไรก็ตามระฆังที่สำคัญที่สุดกำลังถูกตีทำให้เห็นได้ชัดว่าทุกคนต้องเข้าร่วมแม้แต่ผู้นำยอดเขาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่กำแพงวิญญาณและนาโรปะที่ได้รับคำสั่งให้เข้าร่วม ขณะที่ทุกคนมารวมตัวกันพวกเขาเห็นเจ้านิกายนั่งอยู่ที่นั่นและตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างที่ดูเหมือนแตกต่างไปจากเขาราวกับว่าเขาได้พัฒนาบางอย่างไปแล้ว ขอแสดงความยินดีเจ้านิกายหัวหน้าผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าวในที่สุดเจ้าก็ประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะทักษะป้องกันขั้นสุดยอดของนิกายของเราการแสดงเจตจำนงการปรุงยาเก้าหม้อต้มน้ำพลังปราณที่ยิ่งใหญ่แห่งเต๋าเจ้ามาถึงส่วนที่7ของทักษะนั้นแล้วใช่ไหม ถูกต้องวันที่ผ่านมาของการทำสมาธิทำให้ข้าสามารถไปถึงส่วนที่7ได้ในวันข้างหน้า ในที่สุดข้าก็จะไปถึงส่วนที่8และ9และเริ่มเดินบนเส้นทางแห่งทวยเทพ ขอแสดงความยินดีผู้นำนิกายผู้นำสูงสุดทุกคนกล่าวพร้อมลุกขึ้นยืนด้วยความเคารพ เมื่อหยางฉีได้ตระหนักรู้มานานแล้วเจ้านิกายได้ปลูกฝังเทคนิคที่เขาสร้างเตาหลอมหม้อต้มในตัวเขาในความเป็นจริงพวกมันเหมือนกับเตาเผาสวรรค์และโลกของเขามากความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือแทนที่จะมีเพียงหนึ่งเดียวในที่สุดก็จะมี9การเข้าถึงระดับ9จะนำไปสู่พลังอันเหลือเชื่อและจะช่วยให้เขาปรุงยาลูกกรสีทองเพื่อสำแดงเจตนาซึ่งเป็นสิ่งที่คล้ายกับความเป็นเทพที่แท้จริง ทุกคนได้โปรดนั่งลงเจ้านิกายกล่าวข้าเรียกประชุมวันนี้เพื่อประกาศสิ่งที่สำคัญมากตำแหน่งเจ้าสำนักรุ่นเยาว์ว่างมานานแล้วในนิกายของเราแม้ว่าเด็กหัวกะทิหลายคนจะผงาดขึ้นมาและหลายคนพยายามดิ้นรนเพื่อคว้าแชมป์แต่ก็ไม่มีใครคู่ควรแต่วันนี้ปัญหานั้นจะหมดไป เกือบจะในทันทีการอภิปรายก็ปะทุขึ้นเพราะคำพูดของเขา ตำแหน่งรองเจ้าสำนักมีความสำคัญอย่างยิ่งและอาจเปรียบได้กับตำแหน่งองค์รัชทายาทในโลกมนุษย์เว้นแต่เจ้าสำนักรุ่นเยาว์จะมีอำนาจมากกว่าอย่างมากมายสำนักเจตจำนงสวนเป็นที่ตั้งของอาณาจักรจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีประชากรจำนวนมากและโดยพื้นฐานแล้วเจ้านิกายรุ่นเยาว์จะมีอำนาจเหนือพวกเขาทั้งหมด เจ้าสำนักท่านเลือกใครเป็นเจ้าสำนักรุ่นเยาว์กันแน่หัวหน้าผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าวนี่ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่รีบร้อนอย่างน้อยเราก็ไม่ควรมีการแข่งขันทักษะการต่อสู้ในหมู่เด็กๆเพื่อตัดสินว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา ข้าได้ตัดสินใจแล้วผู้นำนิกายกล่าวและเจ้าจะยอมรับเขาอย่างสุดใจไม่จำเป็นต้องมีการแข่งขันใดๆหยางฉีได้โปรดก้าวไปข้างหน้า หยางฉีเดินออกมาจากด้านหลังเจ้านิกายเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังปราณ เขาหยางฉีเขาไม่ได้ถูกจับเป็นเชลยหรอกเหรออย่าบอกนะว่าเขาหนีจากผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณหรือเจ้าช่วยเขาเจ้านิกาย งั้นเขากลับมาแล้ว เหลือเชื่อข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขารอดพ้นจากผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณได้จริงๆศาสตร์แห่งพลังปราณของเขาลึกซึ้งมากจนแม้แต่หัวหน้าผู้ควบคุมระดับล่างก็ยังแพ้เขา เขาแข็งแกร่งพอที่จะเป็นเจ้าสำนักหนุ่มโดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการกลับมาของหยางฉีทำให้เกิดความตกใจอย่างกว้างขวาง หัวหน้าผู้อาวุโสคนหนึ่งซึ่งปกติจะใช้เวลาอยู่อย่างสันโดษส่ายหัวและพูดว่าท่านเจ้าสำนักเราไม่รู้มากนักว่าเด็กคนนี้มาจากไหนข้าได้ยินมาว่าเขาเอาชนะหัวหน้าผู้ควบคุมคนนั้นได้อย่างไรแต่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาหลบหนีจากผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่านี้ โปรดจำไว้ว่าผู้ควบคุมมีหัวหน้าผู้เฒ่าวายุเยือกแข็งเป็นสายลับแม้ว่าเจ้าจะเปิดเผยความจริงและกำจัดนิกายแต่ถ้าเจ้าตัดสินใจผิดพลาดล่ะมันอาจนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ได้ ผู้นำยอดเขาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่มองไปรอบๆและเห็นว่าหัวหน้าผู้อาวุโสหลายคนดูเหมือนจะพยักหน้าเห็นด้วยเขาเปล่งเสียงและพูดว่าถูกต้องท่านเจ้าสำนักข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากฟังแต่ข้ามีเรื่องต้องพูด หลังจากนั้นหยางฉีก็หายตัวไปเป็นเวลา1 ปีการที่เขาปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้ค่อนข้างน่าสงสัย โอ้เจ้านิกายตอบอย่างเป็นมิตรเจ้าต้องการพูดอะไรกันแน่ เด็กคนนี้ทำงานให้กับผู้ควบคุมของเส้นทางโบราณแน่นอนเขาแค่พยายามบั่นทอนพลังของเราเขามองไปที่ผู้นำสูงสุดอีก2คนที่เขารู้ว่าอยู่ข้างเขาอย่างมีความหมายเขากล่าวว่า เขามีแรงจูงใจซ่อนเร้นบางอย่างที่ต้องการเป็นเจ้าสำนักรุ่นเยาว์แรงจูงใจชั่วร้ายข้าแนะนำให้เขาถูกจับบทขยี้เขาสอบสวนเขาเกี่ยวกับภูมิหลังจากนั้นประหารชีวิตเขา ผู้นำยอดเขาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่เกลียดหยางฉีมาเป็นเวลานานและเห็นได้ชัดว่าไม่เต็มใจที่จะละทิ้งความแค้น ผู้นำสูงสุดอีก2คนก็ลุกขึ้นยืนด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย ข้าเห็นด้วยเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ปกครองนิกายอย่างแน่นอน ข้าก็เห็นด้วยเราไม่สามารถปล่อยให้เด็กสารเลวคนนี้หนีไปได้เขาต้องถูกจับกุมและสอบสวนเพื่อเปิดเผยความจริงหัวหน้ายอดเขาเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ชีวิตและความตายอยู่บนเส้นชัยและไม่มีทางที่เราจะปล่อยให้คนที่ไม่ทราบที่มาขโมยตำแหน่งผู้นำนิกายได้ตำแหน่งนั้นเป็นส่วนสำคัญของนิกายของเราซึ่งคนผิดไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ ผู้นำยอดเขาคนอื่นเปลี่ยนไปอย่างกระสับกระส่าย จึงมีคนที่คัดค้านไม่ให้ข้าเป็นเจ้าสำนักรุ่นเยาว์หยางฉีพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นกันเองมากแต่ก็ดูไม่เป็นทางการในกรณีนี้ข้าคิดว่าข้าทำได้แค่ มีแต่ให้ตายซะเจ้าหมูน้อยสกปรกทันใดนั้นผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณตะโกนคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ สิ่งที่ข้ากำลังจะพูดก็คือข้าจะบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้ความปราณีเท่านั้นหยางฉีกล่าวดวงตาของเขากระพริบใครก็ตามที่ต่อต้านข้าจะต้องตาย บูม ทันใดนั้นหยางฉีก็หายตัวไปแล้วปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณกำปั้นของเขาพุ่งเข้าหาเขาด้วยพลังร้ายแรง กล้าดียังไงมาโจมตีข้าเจ้าหมูผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณไม่ใช่คนประเภทที่จะล้อเล่นได้ง่ายๆและคอยระแวดระวังตลอดเวลาตอนนี้เขาเห็นหยางฉีเคลื่อนไหวเขายื่นมือออกมาและนิ้วทั้งห้าของเขาเกือบจะดูเหมือนภูเขาเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่ขยับภูเขากำแพงวิญญาณ พลังปราณที่สำคัญปะทุขึ้นในรูปร่างของภูเขาจากนั้นลงมาในลักษณะบทขยี้ไปยังหยางฉี อย่างไรก็ตามหยางฉีเพียงแค่เจาะทะลุผ่านเข้าไปจากนั้นบทขยี้พลังแห่งอาณาจักรป้องกันของผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณและกระแทกเข้าที่ท้องของเขา ผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณไม่มีโอกาสแม้แต่จะกรีดร้องเลือดจำนวนมากพุ่งออกจากปากของเขาและใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีเทาราวกับความตายขณะที่เขาถูกเหวี่ยงไปข้างหลังในอากาศเกือบจะหมดสติเขากระแทกลงกับพื้นตรงกลางจัตุรัสในรูปของอักขระใหญ่ไม่สามารถแม้แต่จะคลานไปที่เท้าของเขา หลังจากใช้เพียงกระบวนท่าเดียวเพื่อเอาชนะผู้นำยอดเขากำแพงวิญญาณหยางฉีก็เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วอย่างน่าพิศวงในขณะที่เขาจัดการกับผู้นำยอดเขาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่และนาโรป้าในชั่วพริบตาพลังฝ่ามือมหาศาลล็อกเข้าที่ตัวพวกเขาและสีหน้าตื่นตระหนกขณะที่พวกเขาพยายามป้องกันตัวเอง น่าเสียดายสำหรับพวกเขาหยางฉีนั้นดูร้ายเกินไปและการเคลื่อนไหวของเขาก็เป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันในเวลาที่ประกายไฟต้องกระเด็นออกจากหินเหล็กไฟพลังปราณที่แท้จริงของพวกเขาถูกทำลายและถูกกระแทกฉีกเส้นเอ็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและทำให้เลือดไหลออกจากปาก ผู้นำยอดเขาอีกสองคนถูกโยนลงไปในกองข้าวกลางจัตุรัสมันเกิดขึ้นด้วยความเร็วเหนือจินตนาการที่ไม่มีใครมีโอกาสแม้แต่จะตอบโต้ผู้นำสูงสุด3คนพ่ายแพ้อย่างโหดร้าย จากนั้นก็ถูกโยนลงไปในกองที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสจนหายใจไม่ออก เจ้ากล้าดีอย่างไรที่ก่ออาชญากรรมรุนแรงเช่นนี้เจ้าสัตว์ร้าย หัวหน้าผู้อาวุโสหลายคนรวมพลังกันอย่างรวดเร็วเพื่อปลดปล่อยการโจมตีด้วยฝ่ามืออันร้อนแรงเป็นการตอบโต้ ในขณะเดียวกันหยางฉีก็ระเบิดการเคลื่อนไหวปล่อยกำปั้นที่ทรงพลังจนการผ่านอากาศเพียงครั้งเดียวทำให้พื้นที่ทั้งหมดเซตลายอย่างรุนแรงจนหลายคนสูญเสียฐานที่มั่น กำปั้นกระแทกเข้ากับเปลวไฟและส่งมันกลับไปยังแหล่งกำเนิดของมันหัวหน้าผู้อาวุโสถูกส่งตัวไปข้างหลังสีหน้าของพวกเขาดูตกใจพวกเขาเดาได้อย่างไรว่าหยางฉีจะแข็งแกร่งขนาดนี้อย่างน้อยที่สุดเห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาต่อสู้กับหัวหน้าผู้ควบคุมรุ่นเยาว์หลายพันเท่า ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นเขายังไม่อยู่ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์อย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในระดับที่สวรรค์แปรปรวนเพื่อผลักดันการบ่มเพาะของพวกเขาให้สูงขึ้น ล้อมรอบเขาไอ้สารเลวบ้าไปแล้วหัวหน้าผู้อาวุโสบางคนยังคงวางแผนที่จะโจมตีหยางฉี อย่างไรก็ตามนั่นเป็นตอนที่ผู้นำนิกายกล่าวว่าหยุดมือไว้ เมื่อมองไปที่หยางฉีเขาพูดว่าเจ้าไร้ความปราณีเกินไปหน่อยผู้นำสูงสุดเหล่านั้นไม่ใช่สายลับพวกเขาแค่ใจแคบไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ คนใจแคบย่อมทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่หยางฉีกล่าวนอกจากนี้ข้าไม่ได้พยายามจะฆ่าพวกเขาแค่สอนบทเรียนให้พวกเขาตราบใดที่พวกเขายอมรับข้าอย่างสุดใจข้าก็สามารถรักษาพวกเขาได้เจ้าทราบดีถึงสิ่งที่ข้าทำได้เจ้านิกาย ถูกต้องผู้นำยอดเขาสวรรค์กล่าวก้าวไปข้างหน้าและจับไหล่ของหยางฉีจับมือไว้หัวหน้าผู้อาวุโสหยางฉีได้ให้บริการที่น่าอัศจรรย์สำหรับนิกายของเราความจริงแล้วเหตุผลที่ผู้นำนิกายมาถึงส่วนที่7นั้นเป็นเพราะเขาทั้งหมด นอกจากนี้เขายังช่วยผู้นำยอดเขาทรงจำและตัวข้าให้พัฒนาทักษะพลังปราณของเราอย่างที่เจ้าทราบสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นิกายสวรรค์สำแดงเจตนาของเราเติบโตอย่างทรงพลังนั้นเป็นเพราะระบบการปรับระดับพลังจิตแต่หยางฉีมีเครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยพลังที่เพียงพอในการเติมเชื้อเพลิงเราจะพบกับการเติบโตที่ระเบิดยิ่งกว่าเดิม อะไรเครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่แรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรม สายตาที่ตกตะลึงของทุกคนในปัจจุบันเปลี่ยนไปที่หยางฉี เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ